สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ ช่อง YouTube นะครับ หาอยู่หากินบ้านเฮาทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก นะครับ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับ พาเพื่อนสมาชิกนะครับ มาตรวจแปลงนานะครับ หลัง หลังจากเกี่ยวข้าวเหนียวน่านห้าเก้านะครับ พื้นที่ สิบไร่นะครับ พื้นที่ สิบไร่นะครับ เกี่ยวตั้งแต่นะครับ เมื่อวานนี้ก็คือวันที่ สิบห้า นะครับ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับ เสร็จประมาณ บ่าย บ่ายสามโมงครับ เสร็จประมาณบ่ายสามโมงนะครับ สรุปก็คือนะครับ ได้ทั้งหมดใน สิบเอ็ด อุ้มพี่น้องนะครับ สิบเอ็ด อุ้มก็คือใช้รถคูโบต้านะครับ ดี ซี ดี ดี นะครับ เจ็ด เจ็ดศูนย์ จี นะครับ นะครับ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้า พื้นที่ สิบไร่นะครับ ใช้รถเกี่ยวคูโบต้านะครับ เจ็ดศูนย์ จี นะครับ ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด สิบเอ็ด อุ้มนะครับ สิบเอ็ด อุ้มนะครับ อุ้มหนึ่งนะครับ อุ้มหนึ่งนะครับ ทีมงานเป็นบอกว่าหนักอยู่ประมาณ เก้าร้อยโลพี่น้องนะครับ เก้าร้อยโลนะครับ ก็เลยตีตัวเลขกลมๆพี่น้องประมาณข้าวนะครับ นะครับ ข้าวนะครับ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้า พื้นที่ สิบไร่นะครับ นะครับ เกี่ยวข้าวได้เนี่ยครับ สิบตันก็ใช่พี่น้อง เอาตัวเลขกลมๆครับเนี่ยเอาสิบตันนะครับ นะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ สิบเอ็ด อุ้มนะครับ นะครับ สิบอุ้มของรถคูโบต้านะครับ ดี ซี นะครับ ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี Pro ครับพี่น้อง Pro นะครับ Pro น้ำ นะครับ ทีมงานเป็นกว่าน้ำหนักอุ้มหนึ่งจะอยู่ประมาณ เก้าร้อย เก้าร้อยโลพี่น้องนะครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด อุ้มก็ ตีตัวเลขกลมๆไปกับสิบตันนะพี่น้องเอานะครับ ก็ถือว่า นะครับ ผลผลิตไร่ละหนึ่งตันที่เขาอ่า นะครับ วางแผนเอาไว้กันนะครับ เป็นไปตาม นะครับ เป็นไปตามที่เขาคาดคาดอยู่พี่น้องครับ ประมาณนี้ครับ ก็คือใครทำข้าวเหนียว น่านห้าเก้านี่นะครับ ต้อง นะครับ ต้อง หวังผลนะครับ หวังผลผลิตที่ไร่ละ หนึ่งตันนะพี่น้อง นะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดนะครับทำแล้วยัง ผลผลิตยังบ่ได้ไร่ละหนึ่งตัน ข้าวสดได้พี่น้องเอาข้าวสดนะครับ ก็คือเคี่ยวปุ๊บ นะครับเขากะ เอาไปขายเลยเสียพี่น้องมันต้องได้นะครับไร่ละหนึ่งตันนะครับ พี่น้องนะครับ ส่วนเอา เอาไปตากเนี่ยมันก็ นะครับ ก็ต้องไปดู นะครับ น้ำหนักแห้งน้ำพี่น้องนะครับ น้ำหนักแห้งน้ำนะครับ น้ำหนักแห้งน้ำว่านะครับ เพราะว่าเป็นข้าวแห้งแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ข้าวหนึ่งตันเนี่ยมันจะเหลือสัก แปดร้อยโลป่ะพี่น้องนะครับ แปดร้อยโลป่ะส่วนมากพี่น้องเขากับบ่ค่อย บ่ค่อยสั่งกันนะครับ แต่ว่าผมนี่มื้อเช้านี่ผมถ่ายคลิปเรื่องนะครับข้าวเหนียวน่านห้าเก้านะครับ พี่น้องนะครับ เกี่ยวเมื่อวานนี้นะครับ เกี่ยวเมื่อวานนี้แล้วก็มื้อนี้ก็ทำการย้ายตาก แล้วก็เอาถังสีไปตวงนะครับ พี่น้องตวงแล้วก็หักน้ำหนักถังออกนะครับน้ำหนักถังอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดขีดพี่น้องครับเจ็ดถึงแปดขีดนะเจ็ดขีดนะครับ นะครับ เป็นเป็นน้ำหนักข้าวนะครับก้อนที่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 ตากนะพี่น้อง หนักสิบสองกิโลนะครับ พี่น้องหนักขนาดนี้วะนะครับ พี่น้องลองเบิ้งนะครับ แล้วก็แล้วเสร็จแล้วผมก็ได้ทำการนะครับตวงนะพี่น้องตวง ตวงข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเนี่ยนะสามสิบกิโลนะครับ ไปแยกตากไว้พี่น้องนะครับ ไปแยกตากไว้ต่างหากเลยนะครับ อยากรู้ว่านะครับ หลังจากผ่านไปสามมื้อนะครับ ความตั้งใจคือนะครับ อยาก อยากตากสามมื้อพี่น้องนะครับ ให้ข้าวมันแห้งดีๆนะครับ ตากสามมื้อนะครับ เราเราค่อยที่เก็บนะครับ ข้าวนะครับ ข้าวสามสิบกิโลนะครับข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเนี่ยนะครับพอเป็นข้าวข้าวแห้งแล้วนะพี่น้องนะครับ มันที่หนักเท่าใดนะครับ ปีเราเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไว้อย่างที่แหละพี่น้องนะครับ เอาข้าวสามสิบโลไปตากแล้ว ตากไว้สามมื้อนะครับ แล้วแล้วก็ได้ทำการชั่งน้ำหนักเบิ่งปรากฏว่าไอ้ข้าวข้าวสามสิบกิโลเนี่ยมันเหลือยี่สิบกิโลพี่น้องนะครับ ผมก็เลยปีนี้ก็ลองลองเฮ็ดใหม่นะครับ ว่ามันมันสิมันสิเปลี่ยนคือปีที่แล้วบ่แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยผมจะเกี่ยวข้าวเร็วนะครับ เกี่ยวข้าววันที่ห้านะครับห้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ แต่ปีนี้ผมเกี่ยววันที่นะครับ วันที่สิบห้าพี่น้องนะครับสิบห้านะครับสิบห้านะครับนะครับ ก็เลยนะครับ คิดว่านะครับ เดี๋ยวลองตากเบิ่งว่าน้ำหนักมันสินะครับ มันสิใกล้เคียงกับปีที่แล้วบ่หรือจะเป็นจังใดนะครับ ที่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เหตุผลที่นะครับ ผมทำการตากเบิดเลยนะพี่น้องนะครับ ข้าวสิบตันเนี่ยเพราะว่าข้าวมันข้าวนะครับ ผมจับเบิ่งเมล็ดข้าวแล้วข้าวเมล็ดข้าวมันก็ส่งส่งออกไปทางแห้งพี่น้องนะครับ ก็คือตากบ่ค่อยโดนนะพี่น้องนะครับข้าวนี่มันนะครับเราต้องเบิ่งถ้าเกิดเฮาเกี่ยวระยะพับพับพึ่งได้เนี่ยคือน้ำหนักดีเลยพี่น้องนะครับ น้ำหนักดีเลยก็คือเหมาะสำหรับการขายสดที่นี่นะครับมาเกี่ยววันที่สิบห้าพี่น้องก็เลยเขามันก็ไปทางแห้งแล้วนะครับ ตากบ่โดนมันก็นะครับ มันก็แห้งแล้วนะพี่น้องผมก็เลยนะครับ เปลี่ยนแผนนะครับ แล้วก็เอาเขานะครับนะครับสามสิบกิโลแยกออกมาตากต่างหากพี่น้องอยากรู้น้ำหนัก อยากรู้น้ำหนักว่านะครับน้ำหนักข้าว สามสิบกิโลนะครับตาก สามแดดนะพี่น้องสามแดดนะครับ มื้อนี้แดดหนึ่งมื้ออื่นแดดสองมื้อฮื้อแดดที่สาม นะครับข้าวนะครับมันที่ นะครับเหลือน้ำหนักเท่าใดนะครับจะไป พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งนะเพื่อพี่น้องจะได้ รับทราบข้อมูลนะครับแต่ว่าข้าวสดนี่ถังหนึ่ง หักน้ำหนักถังออกนะพี่น้องหนักสิบสองกิโลนะครับพี่น้องก็ลอง นะครับอยากรู้ก็ลองสั่งเบิ่งว่าข้าวแต่ละชนิดนี่มันคือกันบ่เนี่ยพี่น้องนะครับ แต่ปีนี้อาจที่ อาจที่เฮ็ดนะครับเฮ็ดคลิป แบบนี้สักนะครับสามสายพันธุ์พี่น้อง เฮ็ดนะครับข้าวเหนียวน่านห้าเก้านะครับแล้วก็ กับหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็ข้าวเหนียวกกหกนะครับเปรียบเทียบกันเบิ้ง นะครับแต่ว่า ข้าวแห้งนะครับข้าวข้าวแห้ง หนึ่ง หนึ่งถังสีเนี่ยนะครับที่เฮ็ดคลิปพี่น้องเบิ้งนะครับ ข้าวเหนียวกกหกเนี่ยมันจะหนัก สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลกรัมนะพี่น้อง หากน้ำหนักถังออกแล้วที่พี่น้อง สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลกรัม แล้วก็หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าถังสีหนึ่งที่หนัก นะครับ สิบจุดหก กิโลกรัมนะให้พี่น้องลอง ลองจำตัวเลขนี้ไว้นะครับนะครับข้าวเหนียวกกหก หนึ่งถังสีหนึ่งนะครับหักน้ำหนักถังออก หนักที่ สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลกรัมนะครับส่วน หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยหนักอยู่ที่ สิบจุดหก กิโลกรัมนะครับให้พี่น้องลอง ลองฟังไว้เป็นข้อมูลนะครับลองเฮ็ดของเจ้าของมึงดูคันว่างๆบ่มีหยังเฮ็ดนะพี่น้อง เราจะได้รู้น้ำหนัก ว่านานะครับแต่ละแปลง บ่คือกันพี่น้องนะครับข้าวพันธุ์เดียวกันใส่นาคนละแปลง คนเฮ็ดกับคนละคนนะครับผลผลิต ออกมามันก็นะครับ บ่บ่ บ่นะครับก็แตกต่างกันพี่น้องนะครับแตกแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้น นะครับ เป็นไปบ่ได้ที่นะครับ นะครับข้าวมันสิคือกันพี่น้องผลผลิตต่อไร่นะครับ แล้วก็สำคัญคือ นะครับ น้ำหนักข้าว ต่อปริมาตรนะพี่น้องนะครับ เอาถังสีถังเดียวกันเนี่ยตวงข้าวสามอย่างนะครับ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้านะครับ นะครับ ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับแล้วก็นะครับข้าว เหนียวกกหกนะครับ นะครับเหนียวกกหก น้ำหนักก็ต่างกันพี่น้องนะครับต่างกันนะครับแล้วก็ ข้าวสายพันธุ์เดียวกันนะครับปลูก คนละ นะครับ คนละ นะครับแปลงติดกันแท้ๆเนี่ยก็ยัง แตกต่างกันพี่น้องนะครับมันบ่คือกันนะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลที่ดอกพี่น้องปกติก็บ่มีไผเฮ็ดดอกนะครับผมก็เลยเฮ็ด อยากรู้พี่น้องว่านะครับ ข้าวเฮาเนี่ยนะครับ ตอนเป็นข้าวสดเนี่ยข้าวนะครับ มันหนักเท่าใดแล้วก็พอตากแล้ว น้ำหนักมันหายไปเท่าใดนะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวปีนี้เราจะลองเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สรุปก็คือข้าวเหนียวน่านห้าเก้าที่เราเฮ็ดอยู่ นะครับหว่านเมื่อวันที่ หกมิถุนายนสองห้าหกแปดนะพี่น้องผลผลิต นะครับได้สิบตันได้พี่น้องนะพื้นที่สิบไร่นะครับเฉลี่ยไร่ละหนึ่งตันนะครับเนี่ย ข้าวเหนียวน่านห้าเก้าพี่น้องที่ จะเฮ็ดข้าวเหนียวพันธุ์นี้กะนะครับลอง หาข้อมูลศึกษาเบิ่งนะครับ พี่น้องจะเฮ็ดพันธุ์ใดดีนะครับ นะครับ ตอนนี้ราคาข้าวขยับมาหน่อยนึงพี่น้องข้าวเหนียวนะครับข้าวสดนี่ตอนนี้เจ็ดบาทแล้วนะครับ ข้าวแห้งกันนี้ค่าว่านะครับ นะครับเก้าบาทกว่าแล้วพี่น้องอาจจะถึงสิบบาทนะครับ พี่น้องที่มีนะก็ลอง บริหารจัดการเบิ้งนะครับที่ไหนที่ตากหรือว่าที่ขายสดขอบคุณน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณครับ